สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะอยู่เกม Roblox นั่นเองนะครับผมนะฮะก็อยู่ใน map Attack On Titan อีกแล้วนะคือมันน่าจะเป็น map ที่ ภาพค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะคือแบบว่าการเล่นระบบอะไรอย่างนี้ค่อนข้างที่จะดีนะแต่ว่ามันยังไม่มีการแปลงร่างเป็นไททันนะครับผมนี่ก็เป็นการตกแต่งตัวละครของเรานะครับผมนะแต่ผมขี้เกียจว่ะจริงๆนะ มีใส่แว่นตาด้วยโอ้อย่างเท่เลยแบบใส่แว่นแดงได้บอกว่าโอ้ไม่ได้อันนี้คืออะไรอะ เอ้า เฮ้ย โอ้อันนี้ใส่แว่นดีกว่าเท่ฮะช่างมันฮะผมขี้เกียจแต่งฮะเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะ โอ้เดี๋ยวสำหรับลิงก์ map นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะฮะสำหรับใครที่สนใจโอ้มี Giant Forest นะครับผมนะชิกาชิน่านะครับผมแล้วก็ Underground นะครับผมนะฮะแล้วก็เป็น Testing อ่ะ map ไม่เอาอะไปเราไปไหนดีทุกคนไปป่าใหญ่ดีไหมหรือว่าเมืองชิกาชิน่า หรือไปใต้ดินดี ไม่มีใครตอบเลย <laughs> เฮียอะไรกูเนี่ยไปเราไป map ใหญ่เอ๊ะป่าใหญ่ดีกว่าฮะPlay Public Server เหรอเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์ปะ เซิร์ฟ ไอ้เหี้ยเซิร์ฟแม่งมีเพลง ติดลิขสิทธิ์บอกว่า เพื่อความชัวร์ฮะ เฮ้ยอะไรเนี่ย เพื่อความชัวร์ครับผมปิดเลย <laughs> ซึ่งแบบนี้นะผมก็ได้ทำการเล่นไปแล้วนะครับผมนะเคยเล่นแล้วแหละนะครับผมนะแต่ก็โอ้ โหใส่แว่นอย่างเท่เลย <laughs> โอ้ดูภาพครับผมทุกคนดูภาพโอ้ค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะฮะดูครับผม โอ้โห เข้ากับตัวละครผมมากใส่แว่นฮะ โอ้โหอันนี้ก็เป็นหน่วยสำรวจใช่ปะ เฮ้ย อันนี้ดีหน่วยสำรวจใส่ว่าคุม โหแล้วมาเอาอะไรกันเนี่ยตรงนี้คืออะไร อ๋อมาเอาใบมีด แล้วก็เติมแก๊สเหรอโอเค เราชักมีดไงตัวเลขวะ นี่ไงแล้วกด R นี่โว้อย่างเท่เลยเชื่อผมขอฟังอีกทีนึงว่ามันมีเพลงว่าวะ เฮ้ยมันปิดเพลงข้างล่างนี้ได้ปะนี่ได้ โอเค โอ้ ได้อรรถรส โอ้ดูดิ อันนี้เป็นการใช้อุปกรณ์ที่ใช้สามมิติฮะ โอ้โห โอ้สุดยอด โอ้ยเล่นยากกว่ามึงโอ้โหแสงโอ้ยมาจ้าซะเหลือเกินไหนไททันวะอุ้ยเพื่อนบินผ่านหน้า โอ้กด spacebar เร่งความเร็วครับผมโอ้ <laughs> ผมบอกเลยว่าสไปเดอร์แมนไม่ถูกใจสิ่งนี้ฮะไม่ถูกใจอุปกรณ์เฮ้ยได้ไงไททัน อ้าว เชื่อแล้วว่าไททันไม่มีหัวมันน่าจะตายครับมันน่าจะ bug แล้วครับผมเนี่ยดูเศษซากมันกระจายเต็มพื้นเลย เฮ้ยไททันอยู่ไหนไททันอยู่ไหน โอ้โอ้มันมากทุกคน โอ้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติคือเล่นมันมาก แล้วไททันอยู่ไหนหมดเอ้ยข้างหน้า พี่มาแล้วน้อง จึ๊ก โอ้โหโอ้โอ้แป๊บนึงครับผมกำลังศึกษาอยู่เฮ้ยฟันเมื่อกี้ผมฟันแขนมันเหรอ เฮ้ย W D D S D W D โอ้หลุดโอ้โหไอ้เหี้ยโดนจับ เฮ้ยตรงนี้เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยนี่ฆ่าครับผมเฮ้ยไอ้ตัวนั้นใครฟันตามัน โอ้ยไอ้เหี้ยเล่นยากเหมือนกันนะทำไปเล่นไป โอเคมาหลังคอตัวแล้วก็จึ๊กเอ้า บั๊กเหรอตัวนี้ เอ้าบั๊กเหรอเนี่ยฟันไม่ได้อะทุกคน เนี่ยบั๊กครับผมน่าจะตายแล้วแหละโอ้เมื่อกี้แบบเกือบตายไอ้เหี้ย เอามาผมรอบนี้ผมจะฆ่าให้ท่านให้ได้อะ เฮ้ยนี่ไงเยอะมากเยอะมากโอ้โหไอ้พวกนี้แน่ตายหมดแล้วฮะทุกคนแต่มันยังบั๊กอยู่ฮะร่างกายยังไม่หาย หาไททันใหม่ไอ้ไททันมันมีน้อยอย่างวะเซิร์ฟนี้ เฮ้ยเกมนี้แบบนี้ โอ้โหผมชอบการแบบใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติมากแล้วภาพมันสวยมากทุกคนดูต้นไม้ดิไอ้ต้นไม้มันเหมือนจริงมากอะถ้าไม่นับใบไม้นะ <laughs> เฮ้ยนู่นผมเจอ โอ้ตายแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยวันนี้กูจะได้ฆ่าไททันไหมเนี่ย โอ้โห จริงๆไม่ต้องฆ่าก็ได้นะเนี่ยแม่งมาเล่นอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติมันก็คุ้มแล้วมันมากครับผมดูดิ เฮ้ยเฮ้ยด้านข้างหน้า เฮ้ย อย่าบอกว่าคนฆ่ากันไปหมดแล้วอะ เพื่อนขอฆ่ามั่ง โอ้ตายกันหมดแล้วอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งมีแต่ศพไททันนะทุกคนไอ้คนโหดจังวะ โอ้เริ่มชิน โอ้โหเล่นมันมากอ่ะคือไม่ต้องฆ่าไททันก็ได้ผมบอกเลยมาเล่นอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติอ่ะ ดูดิ โอ้ผิวมากผิวมาก เฮ้ยข้างหน้ามี โอ้เป็นศพไปละไอ้เหี้ยผมว่า ไปชิกันชิน่าดีกว่ามั้งไอ้เหี้ยในป่านี่แบบ คนฆ่ากันไปหมดเลยอะดูดิไม่เหลือสักตัวดูดิ โอ้ผมชอบการเล่นของ เขาเรียกการขยับตัวของ อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิตินี่มากเลยนะ มันมีลูกเล่นเดียว ไอ้เหี้ยเดี๋ยวท่านไม่มี <laughs> เราจะ ผมว่าผมเปลี่ยนอันนี้ดีกว่า โอเคฮะเรามาอยู่ในเมืองกันดีกว่านะครับผมนะโอ้โหไอ้เชี่ยในเมืองภาพก็สวยมากเลยนะคือผมรู้สึกว่ามันไม่กระตุกเหมือนเมื่อก่อนอะที่ผมเล่นนะคือแบบว่ามันกระตุกมากเลยเขาน่าจะปรับ map มา ค่อนข้างจะดีนะดูดิโห โอ้ยเชี่ยตรงนี้ก็จ้าซะเหลือเกินแดด อย่าบอกนะไม่มีไททันอีกอะ เฮ้ยยังไงไททันเอาเชี่ยเหลือแต่ตัวไอ้ข้างหน้า แบบนี้มันยังทำไม่เสร็จเลยนะครับผมนะแต่ว่าขนาดนี้มันก็สวยมากแล้วดูดิ ตัวนี้น่าจะตายแล้วฮะมันน่าจะบั๊ก เฮ้ยตายกันหมดเลยเหรอไททัน อย่าบอกในคลิปนี้กูจะไม่ได้ฆ่าไททันสักตัวที่มาเล่นอุปกรณ์ขยายสามมิติเฉยเนี่ยเฮ้ยข้างหน้าโอ้ตายอีกอะ ไอ้ เฮ้ยนี่เจอละ โอ้รอบนี้ต้องฆ่าให้ได้โอ้ก่อนที่คนอื่นจะมา นี่ไงเอ้า D D W S W W S D A S เฮ้ยโอ้ยโอ้โห กูโดนเคลี้ยงไอ้สัสเอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ผมเข้าไปฟันคอไม่ใช่เหรอ เอาไหม โอ้โหเล่นยากว่ะ เมื่อกี้ผมฟันไม่แรงพอหรือว่าอะไรวะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอ้ยดูเหมือนว่าจะไอ้นี่ก็เพิ่งเล่นเหมือนผมอะเอ้ยเพื่อนมาแข่งกันว่าใครฆ่าได้ก่อน เฮ้ยยา ไอ้กูเป็นตัวล่อให้เลยเนี่ย เฮ้ยทำไมผมสลิงไม่ไปวะ เฮ้ย อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยราคาได้มันไล่ตามผมอะไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วมันก็เปิดช่องว่างให้ไอ้ตัวเมื่อกี้ไอ้ให้ไอ้คนเมื่อกี้ โอ้โหเอาไปกูต้องฆ่าให้ได้อะวันนี้ โอ้โหดูโห โอ้เล่นยากมากนะเนี่ยทำไปเล่นไปโหผมไม่ใช้สลิงผมไม่ใช้แก๊สเดี๋ยวผมค่อยๆไปอย่างนี้ดีกว่า ใช้แก๊สแล้วมันไวเกินแล้วผมนะควบคุมไม่อยู่ครับผมเนี่ยดูดิ เนี่ยอันนี้คือใช้แก๊สแล้วผมอะ ไวเกิน เนี่ยอันนี้คือใช้แก๊ส เนี่ยอันนี้คือไม่ใช้ฮะมันก็ไวเหมือนกันอยู่ดีป่าวะ เฮ้ยในน้ำ เฮ้ยเหมือนยังไม่ตายตัวนี้ เฮ้ยตายป่าวะ ตายแล้วเหรอตัวนี้ โอ้ตัวนี้ตายแล้วฮะทุกคน อันนี้คือ map มันยังไม่เสร็จนะคือมันไททันมันยังยืนบักตายโง่ๆอยู่ครับผมแล้วก็ไททันน้อยมากแล้วผมว่ามันไม่พอสำหรับการฆ่าเลยจริงๆ ดูดิ <laughs> แต่ไททันผมชอบไททันในเกมนี้นะเกมนี้มันใส่กางเกงด้วย <laughs> สุดยอดเลยวะ ตรงนี้ตายหมดแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยไททันหายากมาก อ๋อ สลิงติดแล้ววะ อ๋อมันติดต้นไม้โอ้โห object มันน่าจะกว้างเกินดูดิ อ๋อห่างโอเค เฮ้ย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 อะไรอะไรอะไรอ๋อไททันมันจะมาเป็นอย่างนี้ มา ขอตัวนี้กูขอ นี่ฟันตายไปหนึ่งทีแล้วก็ ไอ้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคฟันตายไปอีกรอบนึงเฮ้ยเพื่อนไอ้เหี้ยมึงแย่งกูทำเหี้ยโอ้ โอ้กูไอ้สัตว์ไอ้กูฟันมาตั้งนานฟันตาไอ้เหี้ยที่มาทีเดียวแม่งฟันเข้าคอเลย โอ้อะไรเนี่ยโอ้ยเหี้ยมันฆ่ายากมากไม่ใช่ว่าฆ่ายากผมเล่นไม่เป็น โอ้ต้องวิ่งหาต้องหาไททันวะ โอ้ยเล่นมันมากนะเนี่ยมันเป็นเซิร์ฟที่แบบเล่นเป็นคนเล่นเขาเล่นเป็นคนแล้วมันมากเลย ดูดิ ฝึกอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติได้แบบ โอ้ผิวผิวมากอ๋อ โอ้ตัวนี้เป็นศพไปละเฮ้ยเฮ้ย ใครแอบตรงนี้ใครแอบตรงนี้ โอ้น่าจะตายละตัวนั้น โอ้ยเหี้ยเสียดายว่ะเมื่อกี้ กูนึกว่าจะได้ฆ่าแล้ว เอ้ยข้างหน้าข้างหน้าตายยัง ตายไปแล้วผมเนี่ยมันบั๊กอยู่โอ้เสียดายเลย ไม่ได้ฆ่าแล้วสักตัว โอ้เล่นมันมากแค่มาเล่นอุปกรณ์ขยายสามมิติก็คุ้มแล้วจริงๆผมไม่แน่ใจนะว่าในโทรศัพท์มันสามารถเล่นได้หรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยที่มันฆ่ากันรัวๆมันฆ่าตรงไหนกันวะ กูบินไปบินมาไม่เห็นเจอเลย โอ้ยเอ้ยสังเกตดีๆฮะเวลาเราล่อนไปกลางอากาศมันได้เสียงผ้าขยับเลยปอบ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 อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยโคตรดีเลยแบบ โอ้ยแต่ไม่เจอไททันแล้วทุกคน <laughs> ผมว่าโอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันเฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น เดี๋ยว ไป ต้องไปให้เร็วฮะต้องไปให้เร็ว ก่อนที่จะโดนแย่ง ไททันมันหายาก เอาไปไหนแล้วเอาตายแล้วเหรอ โอ้ไอ้เหี้ยคนพวกมึงโหดกันจังวะ ดูดิ เอาอะไรอะสลิงไม่ได้แก๊สหมดเหรอ เอาแก๊สหมดแล้วเนี่ย เอาช่างแม่งกันละกันนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะก็ถือว่าเป็น map อีก map หนึ่งนะน่าเล่นมากครับผมโอ้ยข้างหน้า อ๋อแก๊สหมดต้องไปเติมยังไงกด R ค้างสามารถเช็คแก๊สข้างหลังนี้ได้ครับผมเห็นปะโอ้โห แต่ก็ช่างมันก็แล้วกันดูตายแล้วตรงนั้นอ่ะมันเกิดปุ๊บตายเกิดปุ๊บตายเลยเฮ้ยไททันโคตรแม่งโหดมากเซิร์ฟนี้ โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องลาเอ้ยตรงนี้ไปเติมแก๊สได้ว่ะ ดีอยู่ดีอยู่โอ้กด shift วิ่งได้นี่หว่าโอเคนะสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับผมหรือว่าอยากให้ผมเล่นต่อก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะมันเป็น map ที่ น่าสนุกนะคือภาพก็สวยหรือว่าระบบอะไรต่างๆผมว่าดีเลยนะครับผมนะแต่มันยังทำไม่เสร็จนะเป็นแค่ demo ให้เล่นอยู่นะครับผมนะก็มาผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม bye